นี่แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่ทาง FC ขอมาแล้วก็มีลูกค้าอยากดูเยอะมากๆตัวจริงเสียงจริงของเขานะครับนั่นก็คือรุ่นพิเศษนั่นเองเจ้าตัว มิวเอ็กซ์ นะครับตัว Phantom นะครับตัวนี้ซึ่งสีเนี่ยจะมีให้เลือกอยู่2สีก็คือจะเป็นสีขาวมุกโดโลไมต์เหมือนกับเจ้าคันปิกอัพคันนู้นจริงๆมันมีมิวที่จอดอยู่ข้างๆด้วยนะ สีที่เราเห็นฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นขาวมุกโดโลไมต์แล้วก็สีเทาแลมโบนะครับมีในเจ้าตัว มิวเอ็กซ์ แล้วแต่ว่าเป็นรุ่นพิเศษทีนี้นะครับเราก็สามารถก็เรียกว่าใครอยากดูตัวจริงเสียงจริงนะครับก็ต้องมาที่คิงยนต์นะครับอีซูซุคิงยนต์สาขาโรบินสันนะไม่ใช่สาขาโรบินสันที่อีซูซุคิงยนต์นะครับก็สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองอยู่ใกล้โรบินสันนั่นเองนะ อันนี้พี่ต่ายเดี๋ยวเรามาไล่ดูนะครับความแตกต่างนะครับของเจ้าตัวพิเศษกับตัวปกตินะใช้คำว่าปกติแล้วกันมันแตกต่างกันตรงไหนไฟหน้านะครับไฟหน้าของเขานี่ก็ยังเป็นไฟหน้าปรับอัตโนมัติได้เพราะว่ามันจะมีในส่วนของเกรด Ultimate เท่านั้นนะครับกระจังหน้าของเขาก็ยังให้ความหรูหรานะครับด้วยกระจังหน้าโครเมียมนั่นเองแล้วก็ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นสีโครเมียมโครเมียมออกไหมไหมไม่ไหมมันน่าจะเหมือนเดิมไหม แล้วก็สีก็จะเป็นสีเทานะครับเทาแลมโบไฟตัดหมอกครอบเบ้าไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะมีตัวเขาเรียกว่ามันมีสีเงินนะครับหรือว่าสีเทานั่นแหละครอบอีกทีหนึ่งก็ ตัวมิวเดิมเป็นตัวไหนไฟตัดหมอก LED Ultimate นะครับมันก็จะมีพวกเซ็นเซอร์แจ้งเตือนมุมอับที่สายตานะพวกระบบเบรกอัตโนมัติก็ยังมีใส่มาให้ตัวลายล้อแม็กเนี่ยอาจสังเกตดูแหละคิ้วล้อไม่มีนะครับตอนแรกพี่ต่ายเห็นเนี่ยเข้าใจว่ามันมีคิ้วล้อเล็กๆเหมือนเจ้าตัว Dionic นะครับแต่ว่ามันก็ไม่มี ตัวลายล้อแม็กนะครับมันเหมือนตัวแม็กเดิมนั่นแหละ แม็กติดรถนะครับซึ่งเจ้าเป็นตัว Ultimate ทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นแม็กปัดเงาถูกไหมแต่ว่าเจ้าคันนี้มันจะมาในแม็กขนาด20 นิ้วมันเป็นสีดำเงานะครับทุกคน สีดำเงาไม่มีปัดซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับมันดูเท่และดูดุดันมากๆเลยทีเดียว ระบบทุกอย่างนะครับยางก็ยังใช้เจ้าตัวยาง Bridgestone เบอร์ยางนะครับก็จะเป็น255 6 265นะเดี๋ยวดูไม่ผิดนะดูอีกทีหนึ่ง265 50 20นั่นเองแล้วก็ลายยางก็ยังเป็นแบบเดิมนะครับการสะเทือนโอเคแหละบันไดข้างนะครับก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะ มิวเข้ามาเต็มอยู่แล้วนะครับเรื่องพวกระบบเบรกอะไรอย่างเงี้ยครับดิสเบรก4ล้อกระจกมองข้าง กระจกบังลมข้าง IR คัตตัวใบปัดน้ำฝนตั้งเปิดปิดอัตโนมัติกล้องตรวจจับวัตถุด้านหน้าราวแรกหลังคาก็มีมาให้นะนี่มีมาให้ เดี๋ยวดูด้านท้ายกันก่อน อันนี้เดี๋ยวเราพาดูไปพร้อมๆกันนะเรายังไม่ได้รีวิว ตัวจริงของเขาก็จะแบบนี้ พี่ต่ายไม่อยากใช้กล้องมุมกว้างนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวภาพดูบิดเบี้ยวไม่สวยนะไฟท้ายเอ๊ะมีเปลี่ยนไปไหม มันมีรมดำข้างบนไหม มันก็เหมือนเดิมเนี่ยมิวตัวเดิมก็มี นะตัว Ultimate ตัว Elegant ก็มีแบบนี้ไฟท้ายก็เป็น LED แล้วก็ตัวเสาอากาศก็เป็น shark fin นะครับสปอยเลอร์หลังคาก็มีมาให้ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายโดยรวมของเขา ตัว step sensor ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วมันเพิ่มจากตัว ธรรมดานะครับราคา ตัวนี้ 1,551,000 บาทมันเพิ่มมาจากตัวธรรมดาเนี่ย 12,000 อันดับแรกที่เราเห็นภายนอกใช่ไหมสีของตัวถังนะครับสีของลายล้อแม็กเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้าง อันนี้เปิดเดี๋ยวธรรมดาเลยนะ มันง่ายดีมันง่ายดีมันดูไม่ซับซ้อน ยังไม่เห็นภายใน อันนี้รถมาปุ๊บนี่พี่ต่ายรีบมานั่นให้เลยนะแต่ใครอยากดูรีวิวแบบ built-in แบบเชียร์ให้ซื้อนะเดี๋ยวรอรอบถัดไปรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันก่อนว่ามันมีอะไรเปลี่ยนบ้าง ให้เห็นหน้าหัวล้าน อ่ะดู นี่นะครับ ภายในบอกเลยว่าภายในแบบนี้แหละที่ลูกค้าต้องการนะครับมันจะมาในโทนสีดำทั้งหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวไปต่ายให้ดู โอ้โห สวยนะครับสวยสวยสวย 1,551,000 บาทพี่ต่ายลืมบอกนะครับคันนี้มันเป็นเจ้าตัวเครื่อง 3,000 นะ Ultimate 3,000 Ultimate Phantom เครื่อง 3,000 เดี๋ยวเราไปดูเบาะกันบ้าง เวลาที่จะปรับเบาะนะครับทุกคนก็เราสามารถกดแบบนี้เดี๋ยวเขาจะดีดมาด้านหน้าเองอันนี้พี่ต่ายลงทุนเขาเรียกว่าเอาถุงพลาสติกออกแล้วก็เดี๋ยวต้องไปใส่ให้เขาคืนนะเพราะว่าทุกท่านเนี่ยจะได้เห็น ภายในกันได้แบบ ไม่มีอะไรขวางหูขวางตานะอันนี้ก็จะเป็นเบาะนะเอาจริงๆมันสามารถปรับเอนได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู เอาหัวล้านดัน <laughs> ทำมือเดียวเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ภายในเป็นที่นั่งตอนที่2ของเขาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู มีที่เก็บแก้วน้ำมาให้เหมือนเดิมนะครับตัวแอร์ก็จะเป็นแต่ว่าภาพบุหลังคายังเป็นสีเดิมไม่เปลี่ยนนะครับเป็นสีเดิมนะเป็นสีเทา อยากรู้จังว่าลูกค้าใครโชคดีนะครับ นี่ โอ้ นี่แหละที่เราอยากได้นะครับตัว Phantom เนี่ยเขาก็จะมาด้วยเบาะหนังนะเบาะหนังจะเป็นสีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีเทาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นฝั่งของ ผู้โดยสารที่เป็นตอนที่2ก็แน่นอนแหละว่าเจ้าตัว มิวเอ็กซ์ เนี่ยเขาออกแบบให้มีการนั่งได้สบาย ออกแบบให้มีการนั่งได้สบายอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าตัวอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่นๆก็อย่างเช่นพวกชาร์จแบตเตอรี่อะไรก็มีมาให้ยังเหมือนเดิมพูดตรงๆเหมือนเดิมเหมือน Ultimate แตกต่างแค่สีแค่นั้นซึ่งสีตัวนี้สีดำเนี่ยลูกค้ารอเยอะมากนะ ที่ภายในที่เป็นสีดำด้านข้างประตูเนี่ยมันจะเป็นตัวดำเฮ้ย มันออกดำเทามันออกเทาๆนะ มันไม่ใช่ดำอะตัวเดิมมันเป็นอะไรฮะ เป็นสีน้ำตาลไหม เดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าตัวนี้ก็ยังเป็นดำ Piano Black อยู่ โครเมียมอันนี้อันเดิมแหละ อันนี้ก็อันเดิม แต่ที่มันดูว้าวก็คือ ตัวสีของเบาะบอกเลย <laughs> สีของเบาะแล้วตัวถังแล้วก็ลายล้อแม็ก เพิ่มอีก 12,000 บาทนะตัวพิเศษนี่เบาะนะครับก็ยังเป็นเบาะนั่งสีดำนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax เหมือนเดิม ก็นั่งได้กระชับเทคโนโลยีความปลอดภัยของเจ้าตัว Ultimate นะครับแล้วก็ตัว Phantom เนี่ยมันเหมือนกันนะก็คือมันมีถุงลมให้ 6 ลูกทั้งหมดนะครับนี่เดี๋ยวเรามา ปรับเบาะปรับไฟฟ้าได้ทั้งฝั่งของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยจะปรับได้อยู่8ทิศทางฝั่งผู้โดยสารเนี่ยจะปรับได้อยู่2ทิศทาง2ทิศทางคือเดินหน้าถอยหลังนั่นแหละปรับสูงต่ำไม่ได้ ปรับเอนก็ได้นะครับ ภายในเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ครูซ ตัวบุนุ่มด้านหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยส่วนระบบความบันเทิงตัวดาบตัวนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าตัวมิวตัวเดิมมันเป็นยังไงแต่มันไม่ใช่สีนี้หรอกมันไม่คุ้นตัวเดิมมันจะเป็นสีน้ำตาล ตัวหน้าจอ9นิ้วเหมือนเดิมนะครับกล้องมองหลังแอร์หลัง กุญแจก็ยังเหมือนเดิมนะครับสตาร์ทด้วยรีโมทได้ มาตรวัด Super Vision นะครับตัว Paddle Shift ก็เหมือนเดิม เอ๊ะไอ้นี่เหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนเดิมหรอกแล้วก็ตัวนี่มันเป็นโครเมียมเหมือนเดิมไหม อ่ะ แต่เอาตรงๆแล้วนะครับ พี่ต่ายเห็นเนี่ยชอบเลยชอบเลยแหละ ชอบเลย รางวัลที่1วันนี้เอาแน่นอนนะครับเอาสีเทาด้วย และคาดว่ารุ่นนี้สีเทาจะขายดีแต่สีขาวเราก็ยังไม่เคยเห็นเขาก็ยังฟันธงไม่ได้เอาโอเค 1,551,000 บาทนะครับปรับขึ้นจากราคาเดิมเนี่ยเพียงแค่ 12,000 บาทถ้าคุณไม่อยากเหมือนใครก็นี่แหละแฟนทอมซะตัวพิเศษ